Nice.
ว้าย ไม่มีอะไรเลย
มีตั้งแต่ขี้หินโคโลเคเลีย
ไม่มีพังดอกที่นี่เขื่อนแบบนี้
เอาอันนี้มันเบิ่งกันนะ
อะไร
Yes, we finish. We go after. Okay. After I okay.
เก่งเก่ง ที่เก็บน้ำครับ โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรเขื่อน เก็บน้ำบ่ ไม่ใช่ดอกเหว เหวเหว ที่เก็บน้ำครับ ตอนนี้น้ำไม่มีสักหยดนะครับ โอ้ไม่ตายหรอกผมว่า เหวครับเหว โอ้โหครับ เขื่อนเก็บน้ำครับ ดู เขื่อนเก็บน้ำ มีน้ำไหมนี่ ไม่มี โอ้โห ไม่มีอะไรเลย ไม่มันเป็นหลุมแบบ อู้ย น่ากลัวน่ากลัว กูถ้าได้น้ำเต็มนี่ก็ ใช่ไปเถอะพี่น้องเลย
ตกลงนี่ขึ้นบ่ได้
เออขึ้นได้อยู่มีมันขึ้นอยู่ดอก
บ่ว่ากันสมมุติว่ามีน้ำนะ หัวคือวินหัวสิล่ะ
วินแล้วฉันก็วินหัวได้นี่ มันเป็น
มันดึกลงไปข้างล่างดิ่งลงไปจังซั่นเนาะ
เนาะมันเป็นมึนๆเนาะ มันเป็นแบบ หมุนๆน่ะ
โอ้อยู่ใกล้ไว้เนี่ยหัวซักลงนี่เด้
เพราะงั้นเขาโตเขียงตัวเหี่ยวก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มันเป็นแบบ ไม่สมส่วนไม่มีอ่ะ
โอ้อยู่ใกล้วินหัวเว้ย
เปิดดู
เป็นตาไล่ไปเลยวะ เมื่อไปคนเดียวเขาก็น้ำหมดเด้อ
มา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  ลงไปช่วย
การออกจากบ้านต้องใส่ถุงมือ <laughs> ใส่ผ้าปิดดังก็จะถือปรับ500
นี่ใส่ครบชุดอย่างงี้
ตรวจเลยเนาะ
นี่พี่น้องครับดูสินี่ที่เก็บน้ำ
ใส่น้ำ
จัก โดนทรายดูดออกไปหมดแล้วแหละ ผมว่า เนาะมันโดนทรายดูดไปแล้วแหละ
กลับบ้านอาจารย์มา
เอออ่ะ ถ่ายมาให้ดูแค่นี้แหละครับ